mingla ba shin thai sga ko adudu leila cha ya ao akhu takha ma do thu so de sga ne patat lo lo a dai bae ri shi da le so da ko adudu leila twa cha ya ma phit par de thung mae wa so de sga ko chi ya ao no to bae mae le lo a dai bae ya de chi chi ya ao ถึงแม้ว่าเธอไม่ไปฉันก็จะไปเนมมาตัวเป๋แม่อาเลตัวหมาเบจีอ้าวเนาะถึงแม้ว่าสุด,ดาการตู้เป๋แม่เล่เป๋แม่สุดาอด็กเป๋พี่เต๋เธอไม่ไปสวยเนาะมิมมาตัวบุเพราะบีเนาะถึงแม้ว่าเธอไม่ไปสุดาการเน่เนมมาตัวเป๋แม่ ฉันก็งานเลยจะไปสุดากาตัวมาเบนะเนาะถึงแม้ว่าเธอไม่ไปฉันก็จะไปถึงแม้ว่าเธอไม่ไปฉันก็จะไปเนมมาตัวเบะแมงานเลตัวมาเบะสัจิาอาอัลดีสกาหูแม้ว่าสุดสกาหมาป่าเบนเนี่ยเปียวเน่กาเลยชีเด จี้จี้ยาวเนาะแม้ว่าส,สุดท้สก้ากเพีย้ยวไล่เม่สูดโลชันถึงสุดท้สกาตะลงเบจจานแกเลยถึงเธอไม่ไปฉันก็จะไปถึงเธอไม่ไปฉันก็จะไปจี้นี่ม,มาตัวเบ่แม่งานเละตัวหมาเบ่ฮอบบีเนาะถึงเธอไม่ไปฉันก็จะไป นิม,มาตัวเวบ๋แม่งานเละตัวมาเบ่สจิาอาลถึงแม้ว่าได้เงินน้อยฉันก็จะทำถึงแม้ว่าได้เงินน้อยฉันก็จะทำไปสายญาติเน้เบแม่งานเละลงมาเบ่ได้เงินน้อยกว่าเจียเอาเนาะได้เงินน้อยสุดาไปสายญาติเน้เด้ อเช่หมาถึงแม้ว่าสุดไดสกา้กากัเป่แม่เขาพี่เนาะถึงแม้ว่าได้เงินน้อยไปสายยาดิเน่เป่แม่ฉันก็งานเละจะทำสุดกา,กาลุกมาถึงแม้ว่าได้เงินน้อยฉันก็จะทำไปสายยาดิเน่เป่แม่งานและลุกมาเป่เขาพี่เนาะเอ้อ ถึงแม้ว่าสุดดสก้าหูวตัวเลยเน่เพียวได้หาจียาวอแม้ว่าสุดไดสกา้าหูเพียวไล่เด๋เขาบี่เนาะไอ้เราแม้ว่าสุดไดสกา้าหัเพียวไล่ได้ข่ามาถึงสุดดสกา้าตะลงไม่จาาเน่ถึงได้เงินน้อยฉันก็จะทำถึงได้เงินน้อยฉันก็จะทำไปสายญาริเน่เป่แมงาแล่ลงหมาเบ่ เขาบีเนาะน้าตจางจียาวถึงแม้ว่าไม่สวยฉันก็จะรักถึงแม้ว่าไม่สวยฉันก็จะรักมันล่าเบ๋แมงาแลชิมหมาเวไม่สวยกว่าจียาวสวยโซรากะล่าไม่สวยสวยนอมมันล่าบูอเชมาถึงแม้ว่าโซเดสกาปองจียาวเ,เนาะ ถึงแม้ว่าไม่สวยมาล่าไปเมฉันก็งาาเลยจะรักสุดากาเชื่มมาเวถึงแม้ว่าไม่สวยฉันก็จะรักถึงแม้ว่าไม่สวยฉันก็จะรักมาล่าไปเมงาาแลยเชื่มมาเวไอรอ้อถึงแม้ว่าสุดาสกาโหมแม้ว่าสุดาสกามาตัวยอวเนะ ียวอจีอย้ยาวเนาะไอหลอกแม้ว่าสุดท้สก,าก้าวเพี้ยงจี้เมโซยน์นถึงสุดท้สกาตะลงไม่จันทร์ถึงไม่สวยฉันก็จะรักถึงไม่สวยฉันก็จะรักมาล่าเบ่แมงาเละเช่นมาเบ่เอาบีเนาะสัจจีอยาวถึงแม้ว่ายากฉันก็จะทำถึงแม้ว่ายาก ฉันก็จะทำแค่เปแม่งานเลลงมาเวยากสุดได้สก,กัดตลงได้จี้ยาวยากสุดอาการแค่เจ๋ถึงแม้ว่ายากสวยนอกแค่เปแม่ฉันก็งานเลจะทำสุดอาการลงมาเวเขาบีเนาะถึงแม้ว่ายากฉันก็จะทำถึงแม้ว่ายากฉันก็จะทำ แค่เป๋แม่งาเล้ลงหมาเวไอร้ถึงแม้ว่าส,สุดสกาหโแม้ว่าส,สุดสกาเพล็กจีย่าไอร้อตีตะลงเพงล็กไลได้ขามาถึงส,สุดแสกาตะลงแม่จานอนเลยเนาะถึงยากฉันก็จะทำถึงยากฉันก็จะทำแค่เป๋แม่งาเล้ลงหมาเว น้อพี่เนาะอดิเทพเหมเปียงท้อบุถึงยากฉันก็จะทําแค่เป่แม่งาแลลงมาเปเสร็จแล้วถึงโซเดซกะของตฉาอดิเทพนี่ជីญาอองคิดถึงโซเดซกะของជីญาอองคิดถึงโซรากะตะดิยะเดตะเนี่ยเพิ่นบอกแม่ဆိုโลချင်းเนาะโกยะอดวยกยောက်နေတာเนาะคิดถึง ตริยะเรคิดถึงใครอยู uh ่คิดถึงใครอยู่เปตู้ก็ตริยะนี่แหละคิดถึงสระกะตริยะราใครอีสระก็ก็เปตู้แหละยูสระก็ก็ณีนะเนาะคิดถึงใครอยู่สวยเนาะเปตู้ก็ตริยะนี่แหละคิดถึงใครอยู่เปตู้ตริยะนี่แหละ คิดถึงแฟนหรอคิดถึงแฟนหรอยี้ซาหูตาดิญาเนล่าคิดถึงสซลาก้าตาดิญาเร่แฟนโซลาก้าชิดตุยี้ซาหรอโซลาก้าอเมสกะหลงเพียเจ้คิดถึงแฟนหรอคิดถึงแฟนหรอ,รอยี้ซาหูตาดิญาเนล่า พูดถึงโซเดสกาโกงจิยาเอาเนาะพูดถึงใครอยู่พูดถึงใครอยู่ไปดูเบี้ยเน็ดอะไรปูอาจารยเียน็ดะพูดถึงใครอยู่พูดถึงใครอยู่ไปตูอาจารยเบียหน็ดะไรไปูเบียนดอพูดถึงสุดาการ์โรโกเปี้ยเร่ สกาก็อาจารย์กับทุกคู่คู่โหยออกดว่าเนาะใครสู่ดาก็เปตูเลยพูดถึงใครสวยเนาะเปตูก็เปรอดาแหละเปตูอาจารย์ก็เปออ่ะแหละหอบีเนาะพูดถึงใครอยู่เปตูก็เปอนี่ดาแหละเปตูอาจารย์เปอนี่ดาแหละอย่าพูดถึงเขาอีกอย่าพูดถึงเขาอีกตู้อาจารย์なおถัดไม่เปอเน่ อย่าพูดสวยเนาะไม่ป้อแน่อย่าพูดถึงเขาสวยเนาะตู่อาจารย์กูตูเนี่ยปัดตัดพี่รอไม่ป้อแน่เลยบอกนะอีกสุดาก็တော इ, ့นับแทอย่าพูดถึงเขาอีกอย่าพูดถึงเขาอีกตู่อาจารย์นับแทไม่ป้อแน่เสร็จแล้วพี่รอถึงสุดาก็ตะชา วจ3ฤมา3เนี่ยอุปมาเลดิโกจี้จี yeah ้ยออ๋อเขาไม่บอกน้องถึงไม่รู้เขาไม่บอกน้องถึงไม่รู้ตูมาปลอบปะบุเอ้อน่ะเจ้าญีมามาติดาเขาไม่บอกสุดาการอตูมาปลอบปะบุตูมาปลอบบุหอบพี่เนาะตูมาปลอบปะบุ น้องสรากะที่นี่มาญีม่าโหลอติเปยยะเรหมองเลโดญีม่าโดโกนองโหลเปียวเรถึงสุเดสกะทัดด้วยเดเนาะไอ้นี่อตวัจจ้าวโซเดขามาตู้โกต้องกะราผิดเดเมรุสรากะก็ไม่ติบุนองถึงไม่รู้สุเดจ้าวหูจี้ยะอองนองถึงไม่รู้สุรากะเอ๊ะล่ะจ้าวญีม่าไม่ติดาโซเดอติเปยผิดเดเขาไม่บอก น้องถึงไม่รู้เขาไม่บอกน้องถึงไม่รู้ตูมาเบี้ยวยบูเอ่าจาวนิมามาตีดานอกจากจาจียาอวเขาไม่ดีน้องถึงไม่รักเขาไม่ดีน้องถึงไม่รักตูมาเก่าบูเอ่าจาวนิมามาเชิดดา เขาไม่ดีสุดาการหรอตูมาก้องบูเขาไม่ดีฉันถึงไม่รักเขาไม่ดีฉันถึงไม่รักตูมาก้องบูแอด่าจางามมาชิดจ้าเขาสุดากาตูไม่ดีสุดาการหรอมะก้องบูเขาไม่ดีตูมาก้องบูฉันสุดากางาถึงสุดาสกาตะล้งป่าเลยเนาะ เอร่าเจ้ามุลุไม่รักโุดากาโรมาชิบูฉันถึงไม่รักสวยเนอเอร่าเจ้าง,งามมาชิดจาลุอ,อัดเดกเบยาเลยเขาไม่ดีฉันถึงไม่รักเขาไม่ดีฉันถึงไม่รักตูมาก้องบูเอร่าเจ้าง,งามมาชิดจาเนาแตจ้าจียอาอ๋อเขาทำแบบนี้หลายครั้งแล้ว เขาทำแบบนี้หลายครั้งแล้วตูดิโลเลกดาเจงิงปังมิาเนบีฉันถึงกโกรธฉันถึงกโกรธเอล่าเจ้าง,งาเซ็กโซราเอล่าเจ้าง,งาโดตาทัดดาลูกเปลยลาพิเต้กโกรธโซดาการโดตาทัดดาเซ็กโซราฉันถึงกโกรธโซดาเอล่าเจ้าโมโลงาเซ็กโซราเนาะ เขาทำแบบนี้ตูติโลเล่าจาหลายครั้งแล้วอเจงเพ้า,มาเมียเหน็บีฉันถึงโกรธอะดาเจ้างาเซ็กโซดาเขาทำแบบนี้หลายครั้งแล้วฉันถึงโกรธตูติโล,โลเล่า,า,เาจาอเจงเพ้าเมียเหน็บีอะดาเจ้างาเซ็กโซดาถึงแล้ว ถึงแล้วย้าวบีถึงสรหากะที่นี่หามะยောက်เต๋อโลเป้อราเนาะถึงแล้วส่อยเนาะย้าวบีถึงแล้วย้าวบีถึงไหนแล้วส่อยได้สก,ก้ากูจี้อยากอ๋อถึงไหนแล้วเปย้าวบีเลเปหมาย้าวบีเลบ่เนาะถึงสรหากะย้าวด่า ไหนสุดแสกะลงกล็รอทีไหนสุดแสกะแท้ก็ตะลงหมดแทาา้ถ่าดาผิดเตถึงไหนแล้วสวยเนาะเปยောက်บีเลยถึงไหนแล้วเปยောက်บีเลย 让我先别加吧，谁先？